ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องหลอนคนกับผี ช่องที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าขนหัวลุก ที่เกิดจากประสบการณ์จริงของคนที่หลอนมาแล้ว คืนนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่เงียบหรือเปลี่ยว แต่มันเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่แม้แต่พระก็ยังหวั่นไหว เรื่องนี้มีชื่อว่า ธุดงค์ป่าผีเฮี้ยน ไปรับฟังได้เลยครับผม
เวลาเช้าตรู่วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ป่าลึกเขตชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เสียงนกป่าร้องแว่วมาแต่ไกล ลมเย็นยามเช้าปะทะจีวรสีกรัก ของพระธุดงค์ที่ยืนนิ่งหน้าทางเข้าป่า พระมหาทรงธรรม พระธุดงค์ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาว มาแล้วกว่าพรรษา ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าป่าใหญ่ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าป่าทึบตาย ด้วยเสียงร่ำลือว่า เคยมีพระธุดงค์หายไปในป่านี้หลายรูป ไม่มีใครพบเจออีกเลย บางคนบอกว่า เห็นแค่จีวรเก่าปลิวมากับลม บางคนเจอเพียงบาตรเปื้อนคราบเลือด แม้จะมีคำเตือนมากมาย พระมหาทรงธรรมกลับไม่หวั่นไหว ด้วยตั้งใจจะใช้วัตรปฏิบัติเพื่อภาวนา และสงบจิตใจในป่าลึก ก่อนเข้าพรรษา ป่าที่มีผี ก็คงมีเจ้ากรรมนายเวรเฝ้าอยู่ หากเรามีศีลมีธรรมใจบริสุทธิ์ ก็ย่อมไม่เป็นอะไร ท่านก้าวเข้าสู่ป่าช้าๆ ด้วยความแน่วแน่ ขณะเสียงกิ่งไม้ขยับไหว เหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง มองตามอยู่จากความมืดลึกในพงหญ้า เวลาค่ำคืนแรกของการธุดงค์กลางป่าทึบ บริเวณเชิงเขาใกล้ลำห้วยเล็ก พระมหาทรงธรรมปักกลดอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ริมลำห้วยที่น้ำไหลแผ่วเบา กลางค่ำคืนที่จันทร์ส่องแสงเพียงน้อย ความเงียบสงัดของป่าลึก มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงน้ำไหล ท่านสวดมนต์และทำสมาธิ เช่นทุกค่ำคืนของการออกธุดงค์ แต่คืนนี้กลับไม่เหมือนเดิม เกรง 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 เสียงระฆังดังขึ้นจากในพงหญ้าทึบ ทางทิศตะวันตกของกลด ดังก้องในความมืด พร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนพระกำลังเดินบิณฑบาต พระมหาทรงธรรมลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปรอบกลด ไม่มีลมหรือสัตว์ใดผ่านมา แต่เสียงระฆังยังคงดัง ทั้งที่ในเวลานี้ไม่ควรมีพระรูปอื่นอยู่ในป่า ท่านไม่หวั่น แต่ใจเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติ อาตมาอยู่คนเดียวในป่านี้ แล้วเสียงระฆังนั่นมาจากไหน เสียงระฆังเริ่มดังชัดขึ้น แล้วเงียบลงทันที เหมือนมีคนหยุดเดินอยู่ข้างกลด เงาเคลื่อนไหวผ่านม่านกลดไปทางหลัง ท่านจับลูกประคำในมือแน่นขึ้นโดยไม่ลืมสติ ท่านหลับตาแน่น สวดพุทธคุณแผ่วๆ ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้ามาในกลด ราวกับมีใครเปิดประตูมิติของความตาย แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นใกล้หูท่าน ทำไมไม่ต้อนรับข้า พระมหาทรงธรรมลืมตาขึ้น แต่เบื้องหน้าไม่มีใคร เพียงพงหญ้าที่ไหวระริกอย่างช้าๆ พร้อมกลิ่นธูปจางๆลอยมากับสายลม เวลาเช้าวันถัดมา พระมหาทรงธรรมเก็บกลดและออกเดินต่ออย่างไม่หวั่นไหว แม้ใจจะยังระลึกถึงเสียงระฆังเมื่อคืน แต่ท่านไม่ปริปาก ไม่ตั้งคำถาม และตั้งมั่นในธรรมะ ทางในป่าวันนี้ชื้นแฉะ พื้นดินเป็นโคลนลื่น ลำแสงแดดส่องลอดหมู่ไม้ ลงมาเป็นลำบางเบา เสียงป่าทึบเงียบผิดปกติ ราวกับไม่มีสัตว์ใดอาศัยอยู่ เมื่อเดินไปได้ราว1 กิโลเมตร ท่ามกลางช่องทางเดินแคบๆ ที่มีต้นหวายและเถาวัลย์ขวางทาง จู่ๆลมแรงวูบหนึ่งก็พัดมาเฉียบพลัน พร้อมกับผ้าจีวรเก่าผืนหนึ่ง ปลิวมาติดหน้าอกของท่านอย่างแม่นยำ ท่านชะงัก หยิบผ้าขึ้นมาพิจารณา จีวรผืนนี้เก่าและขาดรุ่งริ่ง เต็มไปด้วยคราบดินคราบน้ำมันดำ และมีรอยเปื้อนบางอย่าง คล้ายเลือดเกรอะกรัง นี่มัน จีวรของพระมหาทรงธรรม เดินตามทิศทางที่ลมพัดมา พบว่าจีวรถูกพัดมาจากต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมเหวเล็กๆ และที่ต้นไม้นั้น มีเถาวัลย์ผูกเป็นเงาร่าง คล้ายคนห้อยหัวอยู่ ท่านมองดีๆ เถาวัลย์นั้นพันเกี่ยวกับไม้แขวนจีวร คล้ายกับเคยมีพระรูปหนึ่ง ผูกจีวรไว้กับต้นนี้แล้วหายตัวไป ทิ้งไว้เพียงเศษผ้าและรอยเถาวัลย์ขาด พระมหาทรงธรรมเอามือจับจีวร และรู้สึกเหมือนกับถูกดึงกลับเบาๆ เหมือนมีมืออีกข้าง ไม่อยากให้ท่านเอาไป ท่านปล่อยจีวรลงพื้นทันที หลับตาแน่นสวดพุทธคุณ และถอยหลังกลับมาทางเดิม ขณะกำลังหันหลังกลับ เสียงใบไม้ไหวดังตามหลัง ราวกับมีใครเดินตามมา พอหันกลับไป ไม่มีใคร แต่จีวรเก่าผืนนั้นกลับมาวางพาดบนทางเดิน ตรงหน้าท่านอีกครั้ง เวลากลางดึกคืนที่สองของการธุดงค์ หลังจากพบจีวรเก่าที่ปลิวมาเอง พระมหาทรงธรรมย้ายที่พักในเย็นวันนั้น มาปักกลดใต้ต้นตะเคียนใหญ่ใกล้ลำห้วยตื้น น้ำในลำห้วยนิ่งสนิท ผิวน้ำเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนยอดไม้ และท้องฟ้าครึ่งดวงจันทร์ กลางคืนเริ่มเย็น ลมหายใจเริ่มเป็นไอ ท่านนั่งสวดมนต์ภาวนาในกลด สงบใจจากเรื่องราวแปลกประหลาดที่ผ่านมา ช่วงเวลาผ่านไปจนถึงราวเที่ยงคืน ท่ามกลางความเงียบ นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงสวดมนต์ดังขึ้น ชัดเจนและถูกต้องแปะ เหมือนพระสวดอยู่ไม่ไกล แต่พระมหาทรงธรรมกลับไม่ได้เป็นผู้สวด เสียงนั้นดังมาจากอีกฟากของลำห้วย เสียงสวดพุทธคุณต่อเนื่องสม่ำเสมอ และเหมือนเสียงของพระสูงวัยคนหนึ่ง ทั้งจังหวะทั้งน้ำเสียง เหมือนสวดมานับร้อยนับพันครั้ง ท่านเปิดตามองไปในความมืด เงาจันจางบนผิวน้ำเผยให้เห็น เงาร่างของพระรูปหนึ่ง นั่งขัดสมาธิสวดอยู่ริมลำห้วย ฝั่งตรงข้าม จีวรเก่าๆผิวซีดคล้ายศพ และไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านขยับตัวเล็กน้อย แต่ร่างนั้นหยุดสวดทันที เงานั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองมาทางท่าน ดวงตาสองข้างกลวงโบ ไม่มีลูกตา พระมหาทรงธรรมหลับตาทันที จิตนิ่งพุ่งสติสู่บทสวดในใจ พุทธังสรณังคัจฉามิ เสียงสวดฝั่งตรงข้ามเงียบลง เหลือเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆ และเสียงหัวเราะเบาๆ แทรกมาแทน เช้าวันต่อมา เมื่อพระมหาทรงธรรม เดินไปสำรวจฝั่งตรงข้ามลำห้วย ไม่มีใครอยู่ไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยนั่งไม่มีแม้แต่รอยจีวร แต่กลับมีบาตรเก่าๆใบหนึ่ง วางอยู่ตรงที่ท่านเห็นเงาพระเมื่อคืน ใต้บาตรนั้นมีชื่อเขียนไว้ด้วยถ่านจางๆ ว่าพระมหาทรงธรรม เวลาเย็นวันถัดมา หลังเหตุการณ์เมื่อคืน พระมหาทรงธรรมย้ายที่อีกครั้ง เดินลึกเข้าป่าเพื่อหาความสงบ หวังตัดขาดจากเสียงเงา และสิ่งลี้ลับที่เกาะติดมา แต่ยิ่งลึกเข้าไป ป่ายิ่งเงียบผิดปกติ เมื่อเดินผ่านดงหวาย เข้าสู่เส้นทางดินเหนียวชื้นๆ ข้างโขดหินใหญ่ พื้นดินปรากฏรอยเท้า ชัดเจนทุกนิ้ว ลากยาวต่อเนื่องไปข้างหน้า รอยเท้านั้นกดลึกลงในโคลน เป็นรอยเปลือยเท้า คล้ายพระเดินบิณฑบาต แต่รอยนั้นวนไปวนมาอยู่ในบริเวณเดียวกัน เหมือนกับมีใคร เดินวนรอบๆที่เดิมตลอดเวลา พระมหาทรงธรรมก้มสำรวจ พบว่ามีบางรอยเหยียบทับกันซ้ำๆ และบางรอยใหม่กว่าที่ควรเป็น ยังเปียกอยู่ทั้งที่ไม่มีฝนตก ท่านมองขึ้นไปข้างหน้า ไม่มีใครไม่มีเสียง แต่กลับรู้สึกได้ชัดเจนว่า มีบางสิ่งกำลังเดินอยู่ข้างหลัง ท่านรีบก้าวออกจากจุดนั้น เดินเร็วขึ้น ขณะเสียงก้าวเดินเปียกโคลน ตามมาทุกฝีก้าว ทุกครั้งที่หยุดเสียงก็หยุด ทุกครั้งที่หันกลับไม่มีอะไร แต่รอยเท้าใหม่ก็ปรากฏเพิ่มขึ้น ใกล้ขึ้น เมื่อถึงจุดเหมาะสม ท่านหยุดนั่งสมาธิทันที หลับตาตั้งจิตให้นิ่ง สวดพุทธคุณในใจ เสียงก้าวเดินหายไปชั่วครู่ แต่จากนั้นฟึบ เสียงเปียกแฉะของบางสิ่งกระโจนลงข้างหน้า ท่านลืมตาขึ้น ไม่มีใคร แต่ที่หน้าตักของท่าน มีรอยเท้าคนเปื้อนโคลนทาบไว้เต็ม เวลากลางดึก คืนที่ 4ของการธุดงค์ หลังจากเหตุการณ์รอยเท้าเปื้อนโคลน พระมหาทรงธรรม ปักกลดอยู่ใต้ต้นยางนาใหญ่ ที่รากแผ่โอบล้อมเป็นโพรงคล้ายถ้ำร่มรื่นและดูสงบ แต่กลับมีลมหนาวแทรกผิดธรรมชาติ แม้จะเป็นฤดูร้อน คืนนั้นท่านภาวนาเช่นเดิม สวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งที่ตามมาด้วย เวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงคืน กลางคืนเงียบผิดปกติ เสียงแมลงยังเงียบ ลมหยุดพัด และโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง ขณะที่หลับตาเข้าสมาธิ ท่านรู้สึกคันแปลบที่ต้นคอ เหมือนมีบางสิ่ง จ้องมองจากระยะประชิด ท่านค่อยๆลืมตาขึ้น มองลอดมุ้งออกไป ภายนอกมืดสนิทแต่มีบางสิ่ง แนบหน้าชิดมุง ภาพตรงหน้าคือ ใบหน้าของผู้หญิง ผมยาวเปียกแนบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวงโบ ตาขาวเหลือแต่ขอบดำ และริมฝีปากฉีกยาวจนน่ากลัว เธอแนบหน้าเข้ากับมุ้งมองท่าน จ้องเขม็ง ปากกระซิบเสียงเย็นเยียบ พระไม่ควรอยู่ที่นี่ พระต้องออกไป ขณะท่านตั้งสติหลับตาภาวนา เสียงนั้นกลับหัวเราะเบาๆ แต่สายไปแล้ว เสียงหายวับไปทันทีพร้อมลมวูบแรง และเงาหญิงสาวก็หลุดจากมุ้ง คลานถอยหลังเข้าโพรงใต้ต้นไม้ที่ท่านนั่งอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อท่านกวาดรอบบริเวณ พบที่พื้นนอกกลดมีรอยใบหน้า เปื้อนโคลนพิมพ์ติดไว้ เหมือนมีคนกดหน้า แนบไว้ตรงนั้นทั้งคืน ที่ใต้โพรงรากไม้ ท่านพบบางสิ่งฝังอยู่ในดิน เศษสกรามมนุษย์กับปิ่นปักผมเก่า เวลาบ่ายคล้อยของวันที่ 5 หลังจากค่ำคืนที่มีใบหน้าปริศนาโผล่แนบมุ้ง พระมหาทรงธรรมตัดสินใจเดินธุดงค์ต่อ เพื่อหลีกหนีเงาและเสียงที่ตามรังควาน ท่านมุ่งหน้าไปยังลานหินกว้าง ใต้ดงไผ่ซึ่งได้ยินจากคำบอกเล่า ของพระธุดงค์รุ่นเก่าที่เคยเล่าไว้ว่า เป็นสถานที่ปักกลดอันวิเวก เหมาะแก่การภาวนา ทางขึ้นสู่ลานหินเงียบสงัดกอไผ่สูงทึบขยับลู่ตามลมเบา แต่เหมือนแฝงด้วยสายตานับสิบคู่ ที่จ้องอยู่จากความมืดภายในดง เมื่อเดินถึงจุดปักกลด ท่านพบรอยไฟเก่า เหมือนเคยมีผู้มาอยู่ ท่อนไม้ถูกเผาครึ่งหนึ่งยังอยู่กับที่ และบริเวณรอบๆสะอาดเกินธรรมชาติ ราวกับถูกใครดูแล ท่านเดินสำรวจต่อ ไปจนถึงซอกหินแคบหลังลาน และที่ตรงนั้นเอง ท่านพบร่างของพระรูปหนึ่ง นั่งขัดสมาธิใต้ร่มไม้ จีวรสีกรักยังอยู่ครบ มือประสานกันบนตัก ท่าทางเหมือนนั่งกรรมฐาน ทว่าร่างนั้น แห้งสนิทแต่ไม่เน่าเปื่อย ผิวหนังเหี่ยวย่นแต่ยังเกาะกระดูกแน่น ใบหน้าแม้จะโรยรา แต่กลับมีรอยยิ้มบางๆ เหมือนยังมีชีวิต พระมหาทรงธรรมยืนสงบนิ่ง รู้ทันทีว่าท่านเจอ สังขารของพระผู้บำเพ็ญเพียร จนสิ้นใจในท่านั่ง ท่านยกมือขึ้นพนม ก้มกราบอย่างเคารพ แต่ทันใดนั้นเอง ลมแรงก็พัดมา พร้อมเสียงกระซิบจากเบื้องหลัง หลีกไป อย่าอยู่ต่อ ท่านหันกลับ ไม่มีใคร เมื่อหันกลับมาที่ร่างพระรูปนั้นอีกครั้ง รอยยิ้มบนหน้าศพหายไป และทันใดนั้นเอง ใต้ร่างของศพพระ มีบาตรเหล็กตกคว่ำอยู่ ภายในบาตรนั้น มีจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ระบุว่า ใครเจอร่างอาตมาขออย่าทำพิธีใดๆ โปรดปล่อยให้เป็นไปตามกรรม และหากใครยังฝืนธุดงค์ต่อ ขอให้รู้ไว้ว่า ท่านจะไม่ใช่คนสุดท้าย เวลากลางคืนวันเดียวกับที่พบร่างพระ หลังจากพบร่างของพระผู้ไม่เน่าเปื่อย พระมหาทรงธรรมตัดสินใจ ไม่เคลื่อนย้ายร่างนั้น และตั้งจิตแผ่เมตตาให้ ท่านปักกลดอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพ ด้วยตั้งใจจะภาวนา และเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงในจิตใจตนเอง โดยไม่ให้ความกลัวเข้าครอบงำ กลางคืนในป่าดงไผ่เงียบงัน ลมสงบดวงจันทร์หลบอยู่หลังเมฆ ทุกอย่างเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืน พระมหาทรงธรรมเข้าสมาธิอยู่ในกลด แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียง บทสวดมนต์ดังขึ้นจากลานหินด้านนอก ไม่ใช่เสียงท่าน ไม่ใช่เสียงของพระรูปอื่น แต่เป็นเสียงเก่า สั่นเครือแหบพร่า เหมือนเสียงของผู้ตาย ที่กลับมาสวดบทสุดท้ายอีกครั้ง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหูชัดเจน ท่านลืมตาขึ้นช้าๆจับสติ พยายามไม่ตกใจ เสียงยังคงสวดเรื่อยๆ ดั่งเครื่องเล่นเก่า บางช่วงขาดหายบางท่อนแหลมสูง เหมือนเสียงไม่ได้มาจากคอของคนมีชีวิต แต่มาจากความทรงจำของร่างที่เหลือแต่กระดูก ท่านค่อยๆเดินออกจากกลด มองไปยังจุดที่วางร่างพระรูปนั้นไว้ แต่ร่างหายไป ที่ลานหินมีเพียงจีวรผืนเก่า พับวางไว้กับบาตร และตรงกลางลานมีเถ้าธูป3ดอกปักอยู่ ลมไม่มี แต่ธูปกลับจุดติด และค่อยๆลามขึ้นมาเองต่อหน้า ทันใดนั้นเสียงสวดเงียบลง และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแทน แหบพร่าใกล้หู อาตมายังไปไม่พ้น พระมหาทรงธรรมสะดุ้งหันขวับ แต่ไม่มีใคร และเมื่อมองไปยังเงาใต้ต้นไม้ข้างลาน มีร่างในจีวรเก่า ยืนหันหลังให้ ก่อนจะค่อยๆเดินหายเข้าไป ในดงไผ่โดยไร้เสียง เวลาค่ำคืนวันที่ 6 หลังเหตุการณ์เสียงสวดของผู้ตาย พระมหาทรงธรรมเริ่มมีจิตหวั่นไหว แต่ยังคงยึดมั่นในพุทธธรรม ท่านธุดงค์ออกจากลานหินไปทางทิศใต้ จนมาถึงบริเวณลำห้วยแห้ง ซึ่งมีกอไผ่และต้นกระบาก โอบล้อมคล้ายอ้อมแขนธรรมชาติ ก่อนพระอาทิตย์ตก ท่านเตรียมฟืนเล็กๆไว้ก่อไฟตามปกติ ไม้แห้งดีเปลือกบางจุดง่าย ท่านจัดเตรียมกลดไว้ริมตลิ่งดิน แล้วเริ่มจุดไฟเพื่อไล่ความหนาวและสัตว์ร้าย แต่แล้วไฟไม่ติด ท่านลองอีกครั้งใช้ธูปจุด เปลวไฟลุกขึ้น แล้วดับวูบลงทันที ลองใช้ไฟแช็กจุดแล้วเปลวไฟเหมือนโดนดูดดับตรงหน้า ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีฝน ไม่มีสาเหตุทางธรรมชาติ ท่านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แม้แต่แมลงกลางคืนก็ไม่มีเสียง บรรยากาศโดยรอบเย็นเยือก จนผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังอยู่ในแดนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ยินยอมให้มีแสง กลางดึกคืนนั้น พระมหาทรงธรรมนั่งในความมืดสนิท ไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงธรรมชาติ แสงจันทร์ก็พลันถูกเมฆบดบัง ท่านภาวนาอยู่ในกลดอย่างเงียบสงบ พยายามไม่หวั่นไหว แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมมืดใต้โคนไม้ ที่นี่ไฟไม่เคยสว่างได้นาน เสียงเย็นแหลมก้องเหมือนมาจากทุกทิศทาง เงาคล้ายร่างคนเดินวนรอบกลด เงาที่ไม่มีตัวตนแต่ทอดบนพื้นดิน เงานั้นเดินวน จนพื้นดินรอบกลดเริ่มเย็นเฉียบ ราวกับถูกรูดพลังออกไป ท่านหลับตาแน่นตั้งสติ ปล่อยจิตออกนอกความกลัว จังหวะนั้นเอง ไฟธูปในบาตรลุกวาบขึ้นเองสามดอก สว่างว่าเป็นเส้นเดียวในความมืด เงาทั้งหมดหายวับ ความเงียบกลับมา แต่กลิ่นไหม้ของเนื้อสด ยังคงลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ เช้าอีกวัน ไม้ที่ใช้ก่อไฟเมื่อคืน กลายเป็นถ่านดำทั้งที่ไม่เคยลุกไหม้ เหมือนถูกเผาด้วยเปลวเพลิงของบางสิ่งที่ตามองไม่เห็น เวลาใกล้รุ่งของคืนวันที่ 7 หลังค่ำคืนที่ไฟไม่สามารถติดได้ พระมหาทรงธรรมตัดสินใจธุดงค์ต่อ ขึ้นเขาในช่วงใกล้เช้า หวังออกจากวงเวียนเงา แห่งความเงียบเย็นในหุบป่า ท่านเดินไปตามทางเลียบไหล่เขา เงาจันจางลอยเหนือยอดไผ่ ไก่ป่าร้องเบาๆ แต่ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วท่ามกลางความสงัด ท่านเห็นพระธุดงค์อีกรูปหนึ่ง เดินนำหน้าไปช้าๆ ห่างประมาณ 29 จีวรสีกรักเก่าใส่กลดแบบเดียวกัน ท่าทางสงบเยื้องย่างน่าเลื่อมใส พระมหาทรงธรรมเบิกตากว้างด้วยความดีใจ มีพระธุดงค์อยู่ในป่านี้อีกหรือ ท่านเรียกเบาๆ โยม ขอโทษครับอาตมา แต่พระรูปนั้นไม่หันไม่ตอบไม่ชะลอฝีเท้า ท่านเร่งฝีเท้าไล่ตาม จนกระทั่งเข้าใกล้ถึงระยะเพียงห้าก้าว พระรูปนั้นหยุดทันที ยืนแน่นิ่ง หลังเหยียดตรง มือประสานหน้าท้อง ท่านค่อยๆ ก้าวเข้ามาอยู่ด้านข้าง แล้วหันไปจะทักทาย แต่สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจของท่านสะดุด ใบหน้าของพระรูปนั้นไม่มีอะไรเลย เรียบสนิทเป็นผิวหนังเนื้อเดียว ไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปาก เป็นเหมือนผ้าขาวที่ปิดทับใบหน้าไว้จนตึงตัง ขยับไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ เหมือนไม่ใช่คน ทันใดนั้น พระไร้หน้าค่อยๆ หันมาทางท่าน แม้ไม่มีตาแต่ท่านสัมผัสได้ชัดเจนว่า มันจ้องมาที่ท่านด้วยแรงอาฆาตพยาบาท ลมหอบแรงวูบหนึ่งพัดมา พระไร้หน้าค่อยๆ หายไปทีละส่วน เหมือนเถาวัลย์กลืนเข้าเงาป่า เหลือเพียงเสียงกระซิบลากยาว พวกข้าไม่ใช่แค่เงา พวกข้าเคยมีชีวิต แต่ถูกลืม ถูกทิ้งในป่าแห่งนี้ เช้าวันต่อมา พระมหาทรงธรรมพบรอยเท้าเปล่า เดินวนรอบกลดของตนสามรอบ และวางไว้ตรงหน้าท่าน คือบาตรเหล็กใบเก่า มีผ้าปิดหน้าอยู่ในนั้น เวลาสายบ่ายวันที่ 8 ของการธุดงค์ หลังเจอผีธุดงค์ไร้หน้า พระมหาทรงธรรม จิตเริ่มหวั่นไหวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่ยอมละทิ้งการธุดงค์ ท่านตั้งใจจะหาทางออกจากป่าในวันรุ่งขึ้น และจึงเดินต่อขึ้นเนินเขาในช่วงสาย จู่ๆ ท่านก็พบทางดินแคบๆ แยกจากทางหลัก ทางนี้มีลักษณะเหมือนเคยมีคนใช้ในอดีต แต่ปัจจุบันรกร้าง และมีเถาวัลย์ปกคลุม ด้วยแรงดลใจบางอย่าง ท่านตัดสินใจเดินตามเส้นทางนี้ เมื่อเดินลึกเข้าไป ท่ามกลางความเงียบ ท่านพบศาลไม้เก่าๆ ซ่อนอยู่ใต้ต้นงิ้วใหญ่กลางป่า ศาลที่ทำจากไม้สักเก่า สีดำเกรียมจากการไหม้บางส่วน บริเวณโดยรอบเงียบจนน่าขนลุก แต่ที่หน้าศาลกลับมีป้ายไม้แผ่นหนึ่ง ปักด้วยตะปูสนิมเขรอะ ตัวหนังสือที่เขียนด้วยถ่านบนไม้ บางส่วนเลือนรางแต่ยังอ่านได้ ข้าขอสาบานไว้ณที่นี้ หากข้าต้องตายในป่าแห่งนี้ ด้วยกรรมของข้า ขอให้ผู้ใดก็ตามที่ฝ่าฝืนธุดงค์เข้ามาโดยไม่รู้ ได้พบในสิ่งที่ข้าเคยเจอ อย่าได้มีใครหลุดพ้นไป โดยไม่เข้าใจว่า ป่าแห่งนี้เคยมีพระตายโดยไร้คนรู้ ข้างศาลนั้นมีรอยเผาศพกลางดิน ล้อมไว้ด้วยหินสามก้อน และตรงกลางยังมีลูกประคำไม่ครึ่งเส้น วางพาดอยู่บนดินแห้งๆ พร้อมกับเศษกระดูกปลายแขนมนุษย์ที่ถูกฝังตื้นๆโผล่พ้นดินมานิดเดียว พระมหาทรงธรรมยืนสงบนิ่ง สายตาหยุดอยู่ที่ป้ายไม้ แล้วหันมามองศาลร้างอีกครั้ง ประตูศาลเปิดเองอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลม ภายในศาลมืดสนิท แต่ท่านเห็นเงาพระรูปหนึ่ง ยืนหันหลังให้ในเงามืด ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากในศาล ใครก็ตามที่มา จงสวดให้ข้าด้วย มิฉะนั้นจะเป็นดั่งที่ข้าเคยเป็น พระมหาทรงธรรมจึงนั่งลงหน้าเถ้าศพ จุดธูปหนึ่งดอกสวดบทเมตตาบารมี และในจังหวะสุดท้ายของบทสวด เงาในศาลก็หายไปอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดอกไม้แห้ง กับเสียงแว่วสุดท้าย ขอให้ท่านหลุดพ้นจากที่นี่ เวลาเช้าของวันที่ 9 พระมหาทรงธรรมเก็บกลดและอุปกรณ์ออกเดินทางต่อ หลังสวดส่งดวงวิญญาณในศาลร้างเมื่อคืน ท่านรู้สึกเบาสบายขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ประมาท ท่านยึดสติเป็นหลัก และภาวนาเงียบๆ ตลอดทาง ท่านมุ่งหน้าออกจากเขตป่าลึก หวังจะกลับออกสู่ชุมชน เส้นทางเริ่มโปร่งขึ้น บรรยากาศดูเป็นมิตร ดอกไม้ป่าผลิบานลมพัดเบา และเสียงไก่บ้านร้องแว่วมาแต่ไกล อีกไม่นาน คงถึงเขตหมู่บ้าน ท่านคิดในใจอย่างสงบ แต่เมื่อเดินต่อมาได้เพียงครู่เดียว ท่านก็พบว่าทางเบื้องหน้าคุ้นตา เป็นลานหินใต้ต้นงิ้ว ที่ท่านเคยพบร่างพระไม่เน่าเปื่อย เมื่อไม่กี่วันก่อน ท่านยืนนิ่งหันกลับหลังจะย้อนทาง แต่ด้านหลังคือลำห้วยแห้งที่ไฟไม่ติดคืนนั้น ท่านรู้ทันที ตัวเองกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิม ราวกับเดินวนในวัฏฏะของกรรมที่ไม่หลุดพ้น และตรงกลางลานหินนั้น ขณะท่านกำลังตั้งสติเพื่อทบทวน มีกลดผูกไว้กับต้นไม้ต้นเดิม ภายในกลดนั้น มีพระนั่งอยู่ ท่านรีบเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พระรูปนั้นคือตัวท่านเอง นั่งหลับตาภาวนา ขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ สีหน้าเหมือนศพที่ท่านเคยพบ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากทุกทิศ เสียงพระหลายรูป สวดสลับกัน บ้างเศร้าบ้างเกรี้ยวกราดบ้างร้องไห้ ผู้ที่เข้ามาโดยยังยึดถือ จะไม่มีวันออกไป สวดเถิด อยู่กับเราเถิด ป่าแห่งนี้คือธรรมะ พระมหาทรงธรรมตั้งจิตแน่วแน่ ท่านนั่งลงภาวนาหน้ากลดนั้น มองร่างตนเองอย่างสงบ พร้อมกล่าวเบาๆ อาตมาขออโหสิกรรมแก่ทุกดวงจิต และขอออกจากทุกการยึดมั่น จังหวะนั้นเอง ลมหอบสุดท้ายพัดผ่าน ทุกเสียงดับลง ความเงียบแท้จริงเข้ามาแทน กลดตรงหน้าว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ และท่านรู้สึกว่าตัวเองหลุดออกจากป่าโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่หมู่บ้านชายป่า มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง นั่งล้อมวงฟังพระรูปหนึ่งเทศน์ พระนั้นคือ พระมหาทรงธรรม สีหน้าท่านสงบนิ่ง แต่ในแววตามีความเศร้าลึกบางอย่างซ่อนอยู่ ท่ามกลางเสียงสวดธรรม แต่ในขณะนั้น เงาร่างในจีวรเก่า ยังคงยืนมองอยู่เงียบๆ ก่อนจะหายกลับเข้าไปในดงลึก ท่านผู้ฟังทุกท่าน สงสัยกันหรือไม่ว่า พระมหาทรงธรรม รอดออกมาจากป่าได้อย่างไร ผมตีความได้แบบนี้ พระมหาทรงธรรมอาจหลุดพ้นจากอาถรรพ์ได้เพราะยอมปล่อย หรือเขาไม่เคยออกจากป่าเลย เพียงแต่จิตถูกปลอบจนสงบ หรือแท้จริง เขากลายเป็นอีกหนึ่งเงาในป่า ที่กำลังรอพระรูปใหม่